มาพ้อพ่อตาขายหวดขายมวย ขายไซ เบิ่งแหน่พ่อตา เลยพากันจอดซื้อซอยลาว อันละ 100 ขึ้นดีบ่ตา ขึ้นง่ายบ่ เจ้าสานเองติ เจ้าสานเองติ
สานเองหมดเลย
นั่นเด้ เพิ่นกำลังสาน
โอ้ นั่งเฮ็ดนั่งผลิตอยู่ คือดีแท้
อันนี้อันละ 100 ใหญ่ๆ กว่ากันบ่ตา ใหญ่ๆ กว่ากันบ่
ใหญ่กว่ากัน ใหญ่กว่านี้
อันหนึ่งอันเท่าใด
ใหม่หม้อบ่ตา
โอ้ย เตาแก๊สแม่นอยู่เด้อ เตาแก๊ส เหลือบ่ได้
เด้อ ใหม่หม้อ
ได้สอบมาแล้ว
เบิ่งกองข้าวลาวก็ดี
แล้วคนบอกหมดเลย เตาแก๊ส
อันนี้มันอ้วน
อันละ 100 เบิดทุกอย่าง
บ่
อันน้อยๆ 80 ซั่นบ่
อันนี้อันเก้า
อันนี้ 90
เออ 90 กับ 100
อันนี้แถมหรือว่าจังใด
อันนี้ก็แถมไป
ที่ว่ามันบ่แถม
โอ้ย มันเฮ็ดเอาเองเด้นั่น
เฮ็ดนั่นล่ะ
ซื้อหวดซื้อมวยซอยตา
เอาซุมบ่นึ่งข้าวแล้วไหม้หม้อแม่ตา
ตาได้จักปีตา ตาได้จักปีแล้ว 85 ป๊าด ผู้ใดไปตัดไม้มาให้
ลูกหลาน
เออ
เอาละเพื่อน
นี่นี่นี่
ไส้ขายด่างเท่าใดล่ะไส้
ไส้อันเท่าไหร่คะ 180
เออ
อันนี้เด้ ใส่ปลา
เออ
เอาอันนี้ละซอย
เอาแนวนึ่งข้าวล่ะ
อันนี้ละมันไหม้หม้อ
ไหม้ เอาแบบซุมบ่ไหม้หม้อนะ
อันนี้ไหม้หม้อติ
อันนี้ไหม้หม้อก็ได้เสียนถือกินก็เลยโอ๊ะ
ขึ้นง่ายเย็นบ่
85 ปีแล้วสานหวดสานกองข้าวสานไส้สานของเพิ่น ตลาดเพิ่นก็ดีจ้ะ เพิ่นน่ะเอามานั่งเฮ็ดงบๆ อยู่
เอ้า บ่ได้อันนี้บัดนี้ดิ
อันนี้